เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนหยุดก่อน ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปไหน นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเว้ย นี่มันเรื่องคอขาดบาดตายระดับความมั่นคงของชาติสัตว์เลยนะ โอ้ยคือแบบจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้แมวตัวแสบที่ชื่อมีมี่อ่ะ มันดันเห็น มันเห็นความลับของพวกเรา ความลับของเสือดาวไง ที่จริงแล้วพวกเราอะโคตรกลัวแตงกวานะ เออ พวกเอ็งฟังไม่ผิดหรอก แค่เห็นแตงกวาวางอยู่พวกเราก็เผ่นแล้ว โคตรเสียภาพลักษณ์เลยว่ะ ช่อง PetTalkTan กลับมาแล้วครับทุกคน วันนี้ขอเปิดด้วยภารกิจสุดป่วนของผม เสือดาวเอง ภารกิจล่าท้าวจิ๋วก่อนที่ความลับจะรั่วไหล ไปดูกันเลย คือเรื่องมันเป็นแบบนี้เมื่อเช้า มนุษย์กำลังทำสลัด เสียงสั่น แล้วจู่ๆก็ทำแตงกวาตกพื้น ไอเราที่กำลังทำตัวคูลๆเดินเล่นไปมาตามสไตล์เสือดาวผู้สง่างามไง ก็แบบทำใจดีสู้เสือเอ้ย สู้แตงกวาไว้ แต่แล้วไอ้แมวบีมีมันดันโผล่มาจากไหนไม่รู้ มันเห็นหมดเลยจ้า เห็นผมกระโดดถอยหลังไป สามสิบ เมตร เห็นผมตัวสั่นเป็นลูกนก แล้วดูมันทำหน้าดิ ไอ้หน้ากวนๆแบบนั้น หน้าเหมือนรู้ความลับสุดยอดของชาติสัตว์เลย โธ่ความเท่ที่สั่งสมมาทั้งชีวิตพังทลายเพราะแตงกวา ผมก็เลยต้องรีบรายงานเรื่องนี้ให้พวกบิ๊กแคทรู้ ผมกระโดดไปหาพี่สิงโตทันที เสียงกระซิบ พี่สิงโต นี่มันวิกฤต มันไม่ใช่แค่แตงกวาแล้วนะ มันคือความมั่นคงทางจิตใจของเผ่าพันธุ์เรา ถ้าไอ้มีมี่มันเอาไปเล่าให้พวกหนู พวกนกฟังล่ะ ชื่อเสียงเราจะป่นปี้ จะมีใครกลัวเราอีกไหม พี่สิงโตก็ทำหน้าแบบ มึงเป็นไรมากปะเนี่ย เสียงถอนหายใจ ไอ้น้อง ไปนอนพักเถอะ แค่นี้ก็วุ่นวายละ โธ่พี่ไม่เข้าใจ ผมจะโดนปลดจากตำแหน่งสายลับ เพราะแตงกวาไม่ได้นะ แต่แล้วความสงบก็หมดลง